จวดลงไปครับ เบ้ย ก้อยเสือ มาพี่น้องมา เมนูต่อไปนะครับ ก้อยเสือฮ้องไห้นะครับ พี่น้อง เบิ่ง ก้อยเสือฮ้องไห้ คิดอยากกินก้อยนำนะครับ เบิ่งหั่นซอยจุไปแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเอาถ้วยแจ่วไว้พี้บัด ซอยเนื้อก่อน ซอยเนื้อ ซอยเนื้อ เทิงคิดอยากย่าง เทิงคิดอยากจุ เทิงคิดอยากก้อย <laughs> โอ้ย เอาให้เต็มเลยครับพี่น้อง มื้อนี้จัดเต็มไปเลย ก้อยเสือ ก้อยก็ต้องซอยซะก่อนครับ ผู้ใดมักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ซอยเอา บ่าวเชนก้อยแบบโคโลเคเลเด้อครับ นี่ จั่งบ่คาแข้ว <laughs> โอ้ ก้อยเอาเจาะนะครับพี่น้อง บ่ก้อยหลายเด้ เพราะว่าตัวนี้สิเอาไว้ย่าง <laughs> ซื้อเนื้อมาจัดหนักจัดเต็มคือเก่าครับ เขียงเนื้อเจ๊เปิ้น แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากทั้งสามเมนูนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดสามเมนูเลย เทิงย่าง เทิงจุ เทิงก้อย โอ้ย นี่แฮงก้อยแซ่บนี่ มันเสือเนี่ย เฮ็ดตอนสิใหญ่ๆ ยาวๆ จักหน่อย นี่ ถามว่าหยาบบ่ บ่แม่นเสือเด้ครับ ฮ้องไห้ คนนี่ล่ะ <laughs> ฮ้องไห้เพราะว่ามันหยาบ เอาเป็นก้อยชิ้นตอนนะครับ แล้วล่ะครับพี่น้อง ซอยบ่ยาก ตอนโคโลเคเล แล้วแต่ไผมักนะ บ่าวเชนมักจั่งซี้ ซอยเอาเจาะ ซอยผักใส่ลาบบ่ต้องซอยใหญ่ ซอยน้อยๆ มันจั่งเข้าเนื้อ เข้าเครื่องแซ่บ เอาแบบธรรมชาติเลย เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ อีสานบ้านเฮา หลายคนก็เม้นมาว่าบ่าวเชนเฮ็ดให้เบิ่งนำแหน่ว่าซั่น เอาละพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเป็นก้อยผัก <laughs> ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อนี่ เอาแบบเอาเจาะ ก็บ่เอาเจาะปานใดละ หลายเติบ ปรุงนะครับพี่น้อง ใส่ละหม้อเพี้ย ใส่เพี้ยลงไปจักหน่อยครับ นี่ เอาแบบรอยเลือดบ่พี่น้อง ข้าวคั่ว คั่วสองเอาเจาะนะครับ บ่เต็มครับ พริกป่น พริกป่นนี่เผ็ดแฮงครับพี่น้อง เอาใส่ประมาณนี้ก็พอ มันเผ็ด กินหลายก็แสบท้อง ชูรสใส่ลงไป นี่ เน้นๆ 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 <laughs> น้ำปลา แต่ขาดบ่ได้นี่สูตรบ่าวเช่น นี่ ปิดยี่ห้อเพิ่นไว้ก่อน น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าใส่พอหอมๆนะครับ ดี ปีนี่เอาแล้วขมคัก มา คนพี่น้อง บุย บุยแบบ อ้วตัวเลยบัด คนเรียบร้อยจังใส่ ผักลงไปนะครับ ใส่ลงไป ผัก ใบบักกูดใบบักนาวใส่ลงไป คนให้เข้ากัน สูตรบ่าวเช่นเนี่ย เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ใส่เลือดสุดท้ายนะครับ สูตรบ่าวเช่น ปรุงให้เรียบร้อย คนให้เรียบร้อยใส่เลือดสุดท้าย อันนี้เพิ่นให้ ของแท้มานะครับ พี่น้องไปก็ขอเพิ่นเลย นี่ บูย <laughs> เอาอย่าเบิ่งคักต่อ มันเป็นตอนโผดพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดจักหน่อยก่อน บ่แม่นตับเด้อเนี่ย <laughs> โอ้ยคักเลยเด้พี่น้องนี่มา แซ่บๆน้ำกันก้อยเสือก้อยเสือ ซิมก่อนสิว่าดูถูกฝีมือเจ้าของอีก โอ้ย คักแล้ว จวดลงไปครับ เบ้ย ก้อยเสือ นี่ พร้อมเสิร์ฟ ผักกับบ่ได้จงไว้อะ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องโอ้ยมาครับมา แซ่บๆน้ำเบาเช่น มาเด้อมาเด้อพี่น้องก๊อกสองครับก๊อกสอง <laughs> เอาอีกจักโบกกันนะ โบกบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง จวดๆเลยครับ คักกว่าเก่าบั่น พี่ อันนี้เอาไว้ย่าง ว่างยังไงว่างแบบนี้แหละเอา มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำเบาเช่น ก้อยเสือ คิดอยากสามเมนูผลมือเนี่ย ขมอำลำอำลำ ตับหรือเปล่า <laughs> ตอนใหญ่หลายก็ยำ ยำดนจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เสียงลูกชายมาแล้วพุ่น <laughs> เปิดโทรศัพท์มาแล้ว โอ้โห เอาน้ำรองก่อน
แซ่บบ่ครับ
แซ่บอีหลีครับ โอ้ เตะเข่าโกได้ครับพี่น้อง ยำบ่ขาด <laughs> ตอนใหญ่โพด
ของกู โกฟุตบอลเหรอพ่อ ได้แล้วครับ
ดึงลงไปเบรกที่สองเนี่ย เป็นจังไหนล่ะพี่น้องเอ้ย จอกหนึ่งหูสั้นจองวอง จอกที่สองหูสั้นจีวี